เฮ้ยคิดอะไรออกใหม่ๆอีกแล้ว วันนี้ไปเจอ เรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเนาะเราหลงรักลูกค้า เราหลงรักลูกค้าแล้วอะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เวลาเกิดงานบริการที่ดีขึ้นนะครับผมก็คือเวลาเรา รักหมายถึงชอบ ที่เขามาบ้านเรา เพราะว่าเวลาเขามาบ้านเราแล้วเราไม่ได้โยงเรื่องนั้นเป็นปัจจัยหลักนะก็คือเรื่องเงินเป็นปัจจัยหลักนะแต่จริงๆเราก็เรื่องนั้นแหละเป็นเรื่องหลัก ก็คือเวลาเราบริการเขาดีๆอ่ะเอ้ยมันเกิดอะไรวะเกิดความพึงพอใจเกิดว่าเกิดรอยยิ้มพอเกิดรอยยิ้มแล้วมันเกิดอะไรต่อไปรู้ไหมครับมันเป็นเกิดการเชื่อมโยงกัน เพราะว่าเวลาเกิด รอยยิ้ม ของเขาแล้วอ่ะเขาก็จะไปเล่าบอกต่อให้กับเพื่อนเขาที่อยู่ ต่างประเทศอะไรพวกนี้คือมันไม่ได้ รอเล่าเหมือนสมัยก่อน หรือว่าเขียนจดหมายเหมือนสมัยก่อน หรือว่าเขียนโปสการ์ดเหมือนสมัยก่อนเขาก็จะคุยเลยเขาก็จะพูดเลยว่าโอ้โหมา เมืองไทยมันดีแท้อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันทำให้มันเวลาเรายิงหนูตัวหนึ่งอะเนาะใช่ป่ะแล้วพอเรายิงตัวหนึ่งปั๊บอะพอมันร้องปุ๊บอะ อีกตัวหนึ่งก็จะมาอะไรประมาณนั้นนะก็คืออย่างนี้ก็เหมือนกันเวลาเราบริการเขาดีๆแล้วเกิดรอยยิ้มหรือเกิด ความพึงพอใจหรือเกิดอะไรก็ตามแต่ทำให้เขารู้สึกดีอะ feeling good อะ ก็จะเล่าเรื่อง ของเราบอกต่อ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 กันไปแล้วมันเกิด อะไรอะ demand เนาะใช่ป่ะพอเกิด demand มันก็จะเข้ามาบ้านเราบ้านเราบ้านเราก็มีกินมีอยู่มีใช้อีกในหนึ่งของ revenue ที่มันเข้ามาบ้านเราอีกทางหนึ่งเท่านั้นเองเนาะใช่ป่ะเพียงแต่เรา บางอย่างเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่บางอย่างเราสู้ต่างประเทศได้อยู่แล้วอย่างเนาะใช่ป่ะอย่างเช่นเทคโนโลยีบ้านเรายังสู้เขาไม่ได้อย่างเช่นพวกแอปต่างๆที่เราใช้อยู่มันเป็นของต่างประเทศ พอ คือแอปพอเป็นคนต่างประเทศปุ๊บอะอย่างเวลาเรายิง ad ยิงอะไรพวกเนี้ยเงินมันก็ไหลออกไหลออกไหลออกเราจะสู้เรื่องของ innovation หรือเทคโนโลยีของเรามันสู้ต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องเอาเรื่องของงานบริการไปสู้เขาหรือว่าส่งออกไปสู้เขาเนาะสู้ต่างประเทศ ครับอ๋อแค่นี้แหละที่จะเล่าให้ฟังวันนี้บายครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ